ถึงแล้วครับพระตำหนักภูพานราชนิเวศน์
รู้สวัสดีครับ เออว่าไงจ๊ะ กำลังกำลังกำลังขึ้น เรียบร้อยเรียบร้อยเออ ไปรับประมาณสักครู่ อืม นิ่งดี จ้ะ ไม่ไหวแล้ว เป็นห่วงเนี่ย ตัดกัน เที่ยวกัน
เดี๋ยวเราลงไปนู่นนะพวกเนี้ย
เอา
การแสดงลงไปทางนู้น ลงไปนู่น
อ่า ครับฝากดูด้วยนะ
แต่ไม่ไกลแล้ว
รู้ พูดเป็น ป้าเลยล่ะ โอ้โหโอเคได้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 
เคลียร์ไปเลยใหญ่เลย
ไปเดินออกไปเลย
สกลวสี่สองวยี่สิบสองพระตำหนักภูพานเหตุการณ์เรียบร้อย
ทราบว่าสี่สองวยี่สิบสองภูพานเหตุการณ์เรียบร้อย จากสกล ศูนย์แปดสามห้า
เนี่ยข้างล่างมีเซเว่นก็ลงมาเลย ใครเหงาก็ลง
ร่มรื่นดีเนาะ
อืมเย็น
ต้นไม้เยอะเลย
ดีแล้วพักเนี่ยเพราะเราไม่ค่อยมีโอกาสมาพัก
ป่าลิงข้าง
นะ นกยูง
เอาเอาไปไหว้เด็ก
สวย
บรรยากาศพระตำหนัก
สุดยอดละ
ร่มรื่นมากครับ
สะพานไม้สะพานไม้ได้ไม่รู้
สุดยอดแล้วมาพักเนี่ย เฮ้ยไปได้เปล่า
สะพานไม้
ไปเล่นนะ
คานเป็นเหล็ก
มันไปเล่นไปนะ รถจะชิบหายเลยนะ
รถนำสะพานเป็นสะพานไม้ถูกต้อง
ถามเจ้าหน้าที่มีเคยมีรถข้ามเปล่า
ข้ามได้เปลี่ยนมาได้เปลี่ยน
มันพวกต้นกลาวเลย
ไปได้ไป
ทราบเปลี่ยน
เคยเห็น
ในทิศขวาเป็น
เดี๋ยวผมลงไปดู
เออพวกต้นกลาว
ความชัวร์
แจ้งเลย
ปล่อยธรรมชาติเลยมัน มีเสื้ออะไรกิน
รถนำสักครู่นะเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ลงมาตรวจสอบ เคยเคยมีรถรถบัสข้ามถูกต้อง
ข้ามได้เปลี่ยนเจ้าหน้าที่บอกข้ามได้เปลี่ยน
ทราบเลย
เขาจัดสวนตลอดเลย
โอ้ นกยุงไทยสวยมากนะครับ
ใช่เดี๋ยวเรา หางยาวเหยียดเลย
ตรวจสี่ห้าศูนย์สามขึ้นไปทางหน้าองครักษ์เลยนะครับทางไปสนามฮอ ทราบเปลี่ยน หนึ่งครับ
ดูผีเสื้อเต็มเลยนะ
เมื่อกี้ตัวนู้นตัวหนึ่งแล้วอยู่ซ้าย
ปืดเดียวไปเลย
มีกิ่งไม้ มีต้นไม้
อ๋อต้นมะขามเนี่ย
ใช่ มันบังคับ
ต้องชิดขวา
มันมีมันต้องขาม ดูลายครับ สิบสี่ตันได้เลยนะ ดูลายมัน โอเค มีลั่นด้วย
เอ้าลูกสมุน ลูกสมุนวิ่งตามรถเหรอ
ไม่ขึ้นหรอก
<laughs> วิ่ง <laughs> ทิ้งทิ้งคนยิงผู้ช่วยแล้วครับ
โดดมาแล้ว
แล้วขึ้นมา โอ้ย อุตส่าห์ลงไปเป็นด้วย
ต้อมดึงต้อมดึงประตู
ขาจะไม่นั่นแล้วอ่ะ
ขึ้นไปที่ลานจอดฮอเลยเหรอ
นั่นแหละจะได้ตื่นตัวออกกำลังกาย หมดแรงเหรอ นี่สวนลงหน้าหรือไงครับ
ครับ วอยี่สิบสองที่หมายเรียบร้อย หกสิบหนึ่งครับ